แม่ยังดีอ่ะ เนี่ยเดินบนตะข่าย
เอ๊ะคิวหนูไปไหน
ไปเที่ยว
เที่ยวที่ไหน
เอ่อ ที่ไหน
ห้าสิบสี่ห้าสิบนะ
นี่เป็นที่เที่ยวนะ สวยไหมคะ โอ้มีต้นไม้ด้วยเหรอ
เฮ้ย เห็นปะ
โอ้ย
นมไม่ใส่ หรือเปล่า ขึ้นแล้วไปแล้ว
เนี่ยบ้าบ้า บ้านอะไรอ่ะอยู่ไปยืดในน้ำด้วย
แพ
แพ อุ้ยมีที่เครื่องเล่นเลยนี่ ใช่ป่ะ
อืม
ไปไหนวะ ยังไม่เข้ามุมเลย เอาโทรศัพท์ออกไปไม่ค่อยได้มันบอกเรียกคน
เออ
ช่ำเลย
แค่นี้ก็พอแล้ว
อุ้ยหิน
น้ำไม่ลึกก็คิวจะไปคิวโยนในน้ำแม่งเลย
น้ำน้อยอะธรรมดาน้ำเยอะกว่านี้
ดูแล้วเหมือนไม่ลึก
น้ำน้อย เมื่อก่อนที่แม่มานะปิ่มขอบไอ้นี่เลยนะ
เอานี่มันไม่ปิ้มไง
ขนาดขนาดเห็นโขดหินเลยอะ น้ำแห้ง น้อย